มันจะขอยืมเงินพี่อ่ะ400,000เอาไปเป็นค่างานแต่งมันอะ
ฮะ ยืม400,000
เออนะช่วยมันหน่อย เองจำไม่ได้หรือไงว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะตอนเองรถล้มอ่ะน้องมันก็ช่วยดูแลเองจนเองหายดีช่วยมันหน่อยเถอะนะ
<laughs> ดูอันนี้ดิ
เออชอบนะไอ้น้องคนเนี้ยมันเล่นดีเนาะ
พี่เบนซ์
อืม
รถที่พี่ดาวจากน้องมา60,000เนี่ยตอนนี้ก็ผ่อนใกล้หมดแล้วไม่ใช่หรอ
อืม
ทำไมพี่ไม่ไปทำสัญญาให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นชื่อพี่มาเรียบร้อยอ่ะนี่หนูบอกพี่ตั้งแต่แรกๆแล้วนะ แล้วอีกอย่างอ่ะรถเราก็มีแล้วตั้งคันนึงจะไปเอามาเพิ่มทำไมเนี่ย
ก็ตอนนั้นไอ้ป๊อกอะมันลำบาก มันแทบไม่มีเงินส่งค่ารถแล้วเนี่ย พี่ก็แค่ช่วยเหลือมันไป เอามาผ่อนต่อ ไอ้เรื่องเปลี่ยนสัญญาอะไรเนี่ยพี่ว่ามันเสียเวลา เดี๋ยวผ่อนหมดเมื่อไหร่เนี่ยผ่อนเสร็จแล้วก็โอนเป็นชื่อเราแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาหรอกนะ
แต่หนูเห็นในเรื่องแบบเนี้ยมันชอบมีปัญหาตามมาทีหลังนะพี่ไม่กลัวเหรอ
ฮันนี่ ไอ้ป๊อกนี่มันน้องชายพี่แท้ๆนะ คานตามกันมาเลยเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีวันโกงพี่หรอก
โธ่โหก็ไอ้คำว่าคานตามกันมานี่แหละ ที่ยืมเงินพี่ไป20,000 30,000นี่มันกี่ปีแล้วคืนหรือยังฮะ โหยืมบ่อยๆ
ฮันนี่ มาพูดว่าน้องชายพี่แบบนี้ไม่ได้นะ ทำไมอ่ะ น้องชายพี่ มันยังไงมันก็ไม่มีทางโกงพี่หรอกยังไงเลือดมันก็ข้นกว่าน้ำ
ปกป้องกันดีเหลือเกิน พี่เบน จำคำหนูไว้นะ สักวันพี่จะหมดตัวเพราะคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำจำไว้
ทุกวันเนี้ย พูดมากขึ้นทุกวันนะฮันนี่ มันน่าเบื่อเข้าใจปะ
ก็หนูหวังดีไหมล่ะ
โอ้โหรำคาญว่ะ ไปนอนแล้ว
อ้าวพี่เบน โถไม่เคยฟังกันเลยนะ
พี่เบนซ์ป๊อกต้องขอบคุณพี่เบนซ์มากเลยนะที่ช่วยเหลือป๊อกตั้งหลายเรื่องทั้งเรื่องรถที่ดาวต่อไปแล้วไปผ่อนต่อไม่งั้นป๊อกแย่แน่ๆเลย แล้วก็ไหนจะเรื่องเงินที่ให้ป๊อกยืมตั้งหลายครั้ง และเรื่องล่าสุดเลยนะคือเรื่องที่หางานให้ป๊อกอะตอนเนี้ยที่ทำงานเนี่ยถือว่าแบบโอเคเลยพี่ เออมีข่าวดีจะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือว่าป๊อกอะ จะแต่งงานนะพี่
แต่งงานเลยวะเอ้า
ใช่พี่ <laughs> เดี๋ยวพี่เบนซ์มางานป๊อกด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือป๊อกอะยังขาดเงินที่จะต้องแต่งงานอยู่400,000นะจะมาขอยืมพี่เบนซ์หน่อย
ก็ดีดีวะ เออ 400,000เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ ไอ้รอบที่แล้วอะมึงยังไม่คืนเลยนะเว้ย
พี่เบนซ์แต่ว่าผมอะรักน้องเขาจริงๆนะยังไงพี่เบนซ์ช่วยหน่อยได้ไหมอะนะพี่เบนซ์นะ
แต่400,000นะรอบนี้มันเยอะไปว่ะ ภาระทั้งบ้านน่ะไหนจะค่าบ้านค่ารถ2 คันที่ผ่อนอีกนะเว้ย เนี่ยลูกพี่ก็จะเปิดเทอมด้วย แต่เรื่องเนี้ย ต้องปรึกษาเมียดูก่อนว่ะ
เอางี้ก็ได้พี่ยังไงพี่ก็ไปปรึกษาเมียก่อน ยังไงต้องช่วยน้องให้ได้นะพี่นะเพราะน้องอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่อยากสร้างครอบครัวนะพี่เบนซ์
มันเยอะไปจริงๆว่ะรอบเนี้ย ยังไงคืนนี้ให้คำตอบแล้วกัน
ขอบคุณมากครับพี่
แค่นี้นะงั้นกลับก่อนแล้ว กลับมาแล้วจ้า
อ้าวพี่เบนซ์มากลับมาเหนื่อยๆนั่งก่อนนั่งก่อน ไปหาน้องชายมาเหรอ เป็นไงบ้างอะ
ไอ้ป๊อกอ่ะมันจะแต่งงานนะ
จริงเหรอ หุยดีจังเลยอะแสดงความยินดีกับน้องพี่ด้วยนะ
แต่ว่า มันจะขอยืมเงินพี่อ่ะ400,000เอาไปเป็นค่างานแต่งมันอะ
ฮะ ยืม400,000โหพี่เงินตั้ง400,000เราจะไปหามาจากไหนให้เขายืมเรามันเยอะเกินไปหรือเปล่าฮะ
พี่ก็เข้าใจแหละว่าค่าใช้จ่ายเราเยอะ แต่นี่มันก็น้องชายนะ
น้องชายอีกแล้วน้องชายอีกแล้ว พี่ก็รู้ว่าบ้านเราก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเลี้ยงลูกอีกแล้วเราต้องผ่อนรถตั้ง2 คันนะพี่จะไปหามาจากไหนให้เขา
เออ เดี๋ยวพี่ก็คงคุยก็คงบอกมันแหละว่ายังไงรอบเนี้ย พี่ก็คงช่วยมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
ก็อย่างชั่วหน่อย ก็คงต้องตามนั้นแหละพี่ ให้น้องเขารู้บ้าง ว่าต้องหัดพึ่งตัวเองไม่ใช่เอะอะอะไรก็ยืมพี่ตลอดอ่ะ พี่ไม่ได้ช่วยเขาได้ทุกเรื่องนะ แล้วนี่เขาจะแต่งงานให้เขาหาเองสิทำงานสิ
บ่นจริงๆเลย
ก็ฉันหวังดีอ่ะ แล้วนี่พี่กินอะไรยังอ่ะ
กินมาแล้วแหละ
อ้าวแล้วฉันจะทำกับข้าวให้ใครกินล่ะทีเนี้ย
ไปกินเองเลยไป
เดี๋ยวเอาน้ำมาให้แล้วกัน
ฮัลโหลว่าไงป๊อก
ฮัลโหล พี่เบนซ์เป็นไงบ้างพี่คุยกับเมียพี่หรือยังว่าเมียพี่จะ ให้เงินได้ไหม
ป๊อก พี่คุยกับเมียพี่แล้วนะ และอีกอย่างอ่ะ ตอนนี้ภาระค่าใช้จ่ายของพี่อ่ะมันมีเยอะมากเลยไง ไหนจะค่าบ้านค่ารถ2 คัน แล้วก็ลูกพี่อ่ะกำลังจะเปิดเทอมด้วยอ่ะ พี่คงไม่มีให้ป๊อกยืมแล้วล่ะรอบเนี้ย
ถ้างั้นเนี่ยพี่พอจะหาหยิบยืมใครให้ผมได้ไหมอ่ะ
ป๊อก จะให้พี่ไปยืมใครได้วะ
เอางี้แล้วกันนะพี่ ไอ้รถคันที่พี่ดาวต่อผมไปอ่ะ ผมขอเอาไปรีไฟแนนซ์ก่อนได้ไหมขอเอาเงินมาหมุนก่อนนะพี่นะ
พี่ว่าไม่ดีว่ะ รถกระบะคันเนี้ยพี่ก็ผ่อนมา6-7 ปีแล้วนะเว้ย นี่มันก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยจะได้โอนไปชื่อพี่สักที ป๊อก รอบเนี้ย พี่ช่วยแกไม่ได้จริงๆนะเว้ย แกลองหาวิธีอื่นดูแล้วกัน นะ
โอ้ย สงสัยต้องโทรไปบอกแม่ให้แม่ช่วยพูดให้แล้วแหละ
แม่ ฮัลโหลสวัสดีครับแม่
เออเบนซ์น้องโทรมาบอกว่าเองไม่ช่วยมันเหรอ
โอ้โห แม่นี่ไอ้ป๊อกโทรไปฟ้องแม่อีกแล้วเหรอเงินตั้ง400,000นะแม่ใครจะหาให้มันได้อะ
ก็เห็นน้องมันบอกว่าเองอะสามารถเอารถไปรีไฟแนนซ์ได้เงินต้อง3-4 แสนเองก็ช่วยมันหน่อยสิ
โอ้แม่เงินที่มันยืมครั้งก่อนเนี่ยมันยังไม่เคยคืนผมเลยและอีกอย่างเรื่องการรีไฟแนนซ์เนี่ยผมคุยกับเมียผมแล้วเมียผมก็บอกนะแม่รีไฟแนนซ์เนี่ยหลังๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
นี่เองเชื่อเมียมากกว่าเชื่อแม่กับน้องเหรอ
แม่ แต่ครั้งเนี้ย ยังไงผมก็ช่วยมันไม่ได้จริงๆนะแม่
เออนะช่วยมันหน่อย เองจำไม่ได้หรือไงว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะตอนเองรถล้มอ่ะน้องมันก็ช่วยดูแลเองจนเองหายดีช่วยมันหน่อยเถอะนะ
ก็ได้แม่ ยังไงอ่ะ ผมจะช่วยมีสักครั้งนะแม่
น้องมันก็สัญญากับแม่แล้วว่ามันน่ะจะช่วยส่งให้
ได้ครับแม่
ใครโทรมาพี่เบนซ์อ่ะกินน้ำก่อน
แม่โทรมาเลย ไอ้ป๊อกมันโทรไปฟ้องแม่ว่าพี่ไม่ช่วยมันอะ ก็คงต้องเอารถไปรีไฟแนนซ์อะ ช่วยมันอีกสักครั้งนึง
แล้วแต่พี่แล้วกัน
พี่เบนซ์ เงินที่ติดไว้อะรอก่อนนะพี่พอหลังแต่งงานมาเนี้ยค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยอะผมหมุนไม่ทันจริง
อะไรวะไอ้ป๊อกทำไมไม่เอามาใช้หนี้กูก่อนวะ รู้เปล่าค่าใช้จ่ายเยอะนะเว้ยไอ้รถคันที่เอาไปรีไฟแนนซ์น่ะจะต้องจ่ายทุกเดือนนะ
ๆโถพี่พี่จะไปรีดเลือดจากปูได้ไงแล้วมันไม่มีเลือดตังค์ก็ไม่มีผมจะหาจากไหนรอไปก่อนนะยังไงเราก็พี่น้องกันช่วยๆกันนะพี่
โอ้โหไอ้ป๊อก แล้วรถ ATV ป้ายแดงที่มึงขับมาล่ะไปดาวน์มาใหม่ดิ คันนึงเนี่ยมันเป็นล้านเลยนะมั้งเนี่ยแล้วมีปัญญาส่งเหรอ
เอาพี่ก็พอดีว่าแฟนผมอ่ะเขาไม่มีรถไปทำงานผมก็ไม่อยากให้แฟนลำบากผมก็เลยต้องซื้อให้เขาใช้พี่ต้องเข้าใจหน่อยสิ
ก็อย่าไปเวอร์อย่าไปเกินตัวสิวะ
ก็ซื้อทั้งทีก็ซื้อดีๆเลยไงจะได้แบบเป็นครอบครัวจะได้ไม่ต้องลำบากไม่ต้องซื้อหลายครั้งเสียตังค์ซ้ำเสียตังค์ซ้อนไงครับพี่
ทำงานก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เก็บเงิน แล้วก็ใช้หนี้ด้วย
เดี๋ยวผมจะรีบใช้นะพี่เบนซ์นะ ขอบคุณมากเลยนะพี่
เออ แม่ สวัสดีแม่
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมาเยี่ยมแม่เหรอ
สบายดีค่ะ
แม่ แม่รู้ขายตัวดียังไอ้ป๊อกอะ
เรื่องอะไรอะลูก
นี่มันจะ3 ปีแล้วแม่มันยังไม่เคยใช้หนี้ผมเลยอะ
เหรอ
แล้วที่สำคัญนะแม่ไอ้คนที่มันแต่งงานด้วยอะตอนนี้มันเลิกกันแล้วนะ แล้วมันซื้อรถแต่เป็นชื่อเมียมันแล้วเมียมันอะก็เอารถไปแล้ว แล้วเนี่ยแม่ล่าสุดนะ มันบอกว่ามันออกจากงานมันจะกลับมาอยู่บ้านกับแม่จะมาทำไร่ทำสวนเนี่ย มันบอกมันไม่มีรถใช้ผมก็เอารถกระบะเนี่ยให้มันใช้ ผมสงสารมันนะแม่แต่มันไม่สงสารผมอ่ะมันเอารถไปได้3 วันนะแม่แล้วมันเอารถไปขายอ่ะมันทำอย่างนี้กับผมได้ไงแม่
แม่ไม่รู้เรื่องหรอก มันมาถึงมันก็ไม่ได้บอกอะไรแม่เลยนะ
แม่แล้วแม่จะไปจัดการอะไรเลยเหรอแม่บอกผมว่ามันจะคืนให้ผมไง
ก็มันบอกแม่อย่างนั้น มันก็สัญญากับแม่เป็นดิบดีว่ามันจะคืนให้เอง
แม่ ผมไม่รู้ล่ะตอนนี้แม่ต้องไปตามมันเลยนะเรื่องรถเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยยังไงไม่ต้องใช้หนี้ผม
โอ้ยแล้วแม่จะไปตามมันที่ไหนล่ะเองเป็นพี่น้องกันเองก็ไปคุยกันเองแม่ไม่รู้เรื่องโอ้ยแม่ปวดหัวแม่ไปละเองไปคุยกันเอง
แม่ แม่ โอ้
เป็นยังไงล่ะทีเนี้ย ไอ้คำว่าเลือดข้นกว่าน้ำเนี่ย หมดตัวไหม เป็นหนี้ต่างหากทำไงล่ะทีเนี้ย
ก็ใครจะไปรู้แล้ววะ มันคือน้องนะเว้ย
ฉันเตือนพี่แล้วพี่ไม่ฟัง
โอ้ยไอ้ป๊อกเอ้ยโอ้ยปวดหัวเว้ย โอ้ย